สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวสกุชชี่ที่เราขายกันนะคะ เป็นสกุชชี่ อย่างชิ้นละ สามสิบบาทนะคะ ก็คือคลิปที่แล้ว ที่เรารีวิวไปเนาะจะเป็นชิ้นละ สิบห้าบาทนะคะ นี่คลิปนี้นะ เป็น คลิปนี้เลยนะคะ นี่นะ นี่ลองเข้าไปดูกันได้นะคะ มีคนดู สี่สิบเจ็ด คนเอง นี่นะ มีคนสอบถามเข้ามากันนะคะ แล้วก็มีคนสั่งแล้วเนาะ ก็มีคนสั่งอยู่ คนเดียวเองนะคะ ใครอยากไปดูคลิปนี้ก็ไปดูได้นะ สกุชชี่ยังเหลืออยู่ นะคะ โอเคเนาะ ขอโทษนะคะ โอเคเนาะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่มีผู้ติดตาม สี่คนแล้วนะคะ ก็ขอบคุณจริงๆนะคะ ผ่านมาสามวันมีผู้ติดตาม สี่คน แล้วก็ ขอบคุณ ทุกคนที่มาติดตามกันเนาะ โอเคนะคะ พวกนี้จะเป็นพวก สามสิบบาท จะรีวิวคร่าวๆนะคะ ไม่รีวิวหมด เพราะว่าอาจจะเห็นแม่แล้วนะ นี่เพราะมันเยอะมากๆเลย เห็นไหม โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ ก็จะเป็นพวกไอติมนะคะ นี่พวกไอติมนะ ไอติมก็จะมีอยู่สองอย่างนะ ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ตอนแรกไอติมเรารับมาสามอย่าง แต่ตอนนี้น่าจะเหลือสองอย่าง ก็จะมีเป็นไอติมอ้วนนะ ไอติมอ้วน นี่ ไอติมอ้วนนะ รู้สึกว่าจะเหลือสองสี มีเป็นสีเขียว อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ กับสี เหลืองเนาะ สโลอยู่นะคะ สามสิบบาทนะ แล้วก็ไอติม ไอติมแท่งนะ ไอติมไม้ นี่ มี ทุกสีเลยมั้ง แล้วก็จะมีเป็น มันมีอยู่สองอย่าง มีแบบเกล็ดใหญ่กับเกล็ดเล็กนะ แล้วแต่ชอบนะคะ นุ่มสโล นะ ชิ้นละสามสิบบาทเหมือนกัน แล้วก็จะมีพวกโดนัทนะ อันนี้จะเป็นโดนัท Hello Kitty โดนัท Hello Kitty นะคะ ก็มาเยอะอยู่ แล้วก็เป็นโดนัทพวกนี้ โดนัทธรรมดา นี่ โดนัทแบบชิ้นใหญ่ แล้วก็มีเป็นโดนัทแบบชิ้นเล็ก แต่เนื้อแน่นดี มันมีหลายโดนัท แล้วก็มีเป็นโดนัทแบบนี้ชิ้นใหญ่ นะคะ แล้วก็โดนัทแบบ โดนัท Hello Kitty ก็มีนะคะ ชิ้นละสามสิบบาทนะ พวกโดนัทนี่ โดนัท Hello Kitty นี่ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นพวก เอ่อ ออกใหม่นะ ออกใหม่จะมีเป็น ไม้นะคะ ดอกไม้ นี่ แป๊บหนึ่งนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นนี่นะ เป็นสกุชชี่ดอกไม้นะ นี่ มีหลายสีนะคะ สีเขียวก็มี สีชมพูก็มีนะคะ ชิ้นละสามสิบบาทค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นนี่ มาการองนะคะ มีสีตามนี้เลย อาจจะมีอีกนะ แต่เราหาไม่ค่อยเจอนะ เพราะมันเยอะมาก หานะคะ โอเค ต่อมานะคะ เป็นอันนี้ก็ออกใหม่เหมือนกัน เป็น คิตตี้เฮดบัน เอ้ย ไม่ใช่คิตตี้ เอ่อ แพนด้าเฮดบันค่ะ นี่นะ นุ่มสโลค่ะ กลิ่นนมนะคะ สามสิบบาทค่ะ ต่อมานะคะ ตัวนี้นะคะ เห็นว่าออกใหม่ ก็เลยรับมานะ เป็น เอ่อ เขาเรียกว่า อืม หมีมากะลองปะ ใช่ น่าจะใช่นะ เป็นมากะลองหมีนี่แหละ เรามาลองบีบกัน นุ่มๆนะคะ มันจะมีตำหนินะ ก็คือตรงตาทุกตัวเลยค่ะ มันจะมีตำหนิ นุ่มๆนะคะ ชิ้นละสามสิบนะคะ ต่อมานะคะ ตัวนี้นะ นี้มีชิ้นเดียวนะคะ เป็นแพนด้าแบบนี้นะ นุ่มสโลว์นะคะ แล้วก็เป็นแพนด้าบันนะคะ แพนด้าบันแบบเป็นสีสีนะ แพนด้าบันแบบเป็นสีสีก็มีมาเยอะอยู่ ขายดีนะ เป็นพวกแพนด้าบันอะแพนด้าบันสีขาวยิ่งขายดี เนี่ยนะคะ สโลว์มากนะคะ นี่ สีขาวจะขายดีนะ สามสิบบาทค่ะ ต่อมาเป็นพวกหน้าแบบนี้นะ ไม่รู้มันคืออะไร มีหลายสีนุ่มสโลว์ค่ะ ชิ้นละสามสิบบาท ต่อมานะคะเป็นพวกหน้าบันพวกนี้นะ หน้าโกรธ หน้าหัวใจ หน้าอะไรอีกอะ มีหลายหน้านะ ก็ราคาสามสิบแล้วก็มีเป็นออนเซนบัน ออนเซนบันแบบนี้มีหลายสี แล้วก็มีเป็น เอ่อ หน้าอุเดทามะ หน้าอุเดทามะ นะคะ สามสิบต่อมาเป็นพวกหน้าบันอิโมจิสีเหลืองนะ หน้าบันอิโมจิสีเหลืองก็มีเยอะมากเลย สามสิบบาท แล้วก็มีเป็นซาลาเปา อุเดทามะ ซาลาเปาอุเดทามะรู้สึกว่ารับมาสองพันกว่า นะคะ แล้วก็มีเป็นบันแบบนี้ด้วยนะ บันแบบเนี้ยสโลมากอะนะ หน้าบัน หน้าอะไรสักอย่างมากเลยนะ นุ่มสโล นะคะ นี่มีหน้าบันพวกนี้ด้วยบันแบบเนี้ยจะสโล จะสโลกับชิ้นเลยนะคะนี่ แพนด้าบัน แล้วก็จะมีเป็น อันนี้คือขาดไม่ได้เลยปังเนยสดนะ ปังเนยสดรู้สึกว่าจะรับมาแค่สามสี่อันห้าอันนะคะ สามสิบบาท แล้วก็มีเป็นนี่ ปลาไทยากิ ปลาไทยากิมาครั้งนี้มาสีเดียว ก็คือสี น้ำตาลเข้มสีดำ นุ่มสโลนะคะสามสิบบาทนะ โอเค ก็หมดไปแล้วเนาะสำหรับสกุชชี่พวกนี้นะ โดนัทมีเยอะแยะค่ะ แล้วแต่ชอบเลยนะนี่ตามนี้ ตามนี้เลยนี่ไอติม เยอะมากเลยนะคะ ก็สนใจนะคะ สนใจนะคะก็จะทิ้งเฟซกับ ไอ ดี ไลน์ ของพ่อเราไว้ใต้ล่างคลิปนะคะ ก็ไปอ่านดูกันได้เนาะ โอเคนะคะ ก็ชิ้นละสิบห้าบาทยังเหลืออยู่นะคะ และเราแล้วก็จะมีชิ้นละ ห้าสิบอุ้ยต้องขอโทษด้วยนะคะ แม่เราโกงต้องขอโทษจริงๆค่ะ ก็มีชิ้นละ ห้าสิบ แล้วก็ แปดสิบ เก้าสิบร้อยหนึ่งแล้วก็สี่ร้อยห้าสิบในคลิปที่แล้วนะที่เป็นของแท้นะคะ สี่ร้อยห้าสิบเราก็ วันนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย